ก็สวัสดีกับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับ OW ชี้ก่อนเกมสำหรับคู่ที่เราจะหยิบยกมาพรีวิวกันในวันนี้จะเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปน จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปานยอล ทั้งสองทีมจะลงวัดฝีเท้ากันในช่วงดึกของวันพุธที่ 28 สิงหาคมนี้ช่วงเวลาตี 2:30 ตามเวลาประเทศไทย มาดูที่ฟอร์มและผลงานของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของลาลิกาสเปน ลงแข่งขันไปแล้ว 2 เกมชนะ 1 เสมอ 1 ผลิตสกอร์มาได้ 5 และเสียไป 2 ประตู ในผลงาน 5 เกมย้อนหลังของพวกเขาถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมชนะ 4 เสมอ 1 ล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะจิโรนาไป 3-0 ผลตอบแทนการลงทุนพวกเขาเก็บมาได้ 4 เกม และผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ไป 4 เกม ส่วนผลงานเฉพาะในบ้านของเขา 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะเกมในบ้านของพวกเขาคือ 60% โดยผลตอบแทนการลงทุนเกมในบ้านเก็บมาได้ 2 เกม และผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ 2 และอันเดอร์อีก 2 ทางด้านผู้มาเยือนอย่างเอสปานยอลตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 19 ของลาลิกาสเปน ลงแข่งขันไปแล้ว 2 เกมแพ้รวดทั้ง 2 เกมและเสียไป 2 ประตู ด้านผลงาน 5 เกมย้อนหลังถือว่าไม่ดีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านพ่ายกับทางด้านเรอัลโซเซดัดไป 1-0 ด้านผลตอบแทนการลงทุนพวกเขาเก็บมาได้ 2 เกม และผลสกอร์รวมก็เป็นอันเดอร์ไป 2 เกม ด้านเกมที่ต้องออกไปเยือนของพวกเขา 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 3 อัตราการชนะเกมเยือนของพวกเขาคือ 20% โดยผลตอบแทนการลงทุนเกมเยือนเก็บมาได้เพียงแค่เกมเดียวและผลสกอร์รวมก็เป็นอันเดอร์ทั้งหมด มาดูที่ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดวันนี้พวกเขามีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 1 รายอย่างทางด้านมาร์กอส เปาโล ด้านการจัดทัพวันนี้คาดว่าจะมาในรูปแบบ 5-3-2 โดยแดนกลาง 3 คนก็จะมีซามูเอล ลิโน ปาโบ ปาริโอส และทางด้านโรดริโก เดปอ ส่วนคู่กองหน้าก็จะเป็นยูเรียน อาวาเรส และทางด้านอองตวน กรีซมัน ทางด้านเอสปานยอลพวกเขาก็มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 1 รายอย่างทางด้านเอดูอาโด เอ็กซ์โปซิโต ด้านการจัดทัพพวกเขาก็น่าจะมาในรูปแบบ 4-4-2 โดยริมเส้น 2 ฝั่งก็เป็นเออร์วิน คาสโดนาและทางด้านโจฟากาดัน ส่วนคู่กองหน้าก็จะเป็นคาบี้ ปัวโตและอาราโค เบลิส สำหรับสถิติที่เคยเจอกัน 5 เกมล่าสุด มาดริดทำได้ดีกว่า ล่าสุดเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนฤดูกาลที่ผ่านมาแอตมาดริดบุกไปเสมอกับเอสปานยอลมา 3-3 ผลตอบแทนการลงทุนแอตมาดริดเก็บมาได้เพียงแค่เกมเดียวและเอสปานยอลเก็บไปได้ 2 เกม ส่วนผลสกอร์รวมก็เป็นโอเวอร์ไป 3 เกม เรทการลงทุนของคู่นี้เปิดมาที่แอตมาดริดต่อ 1.25 และสกอร์รวมอยู่ที่ 2.5 มาดูที่ความคิดเห็นส่วนตัวของฟุตบอลคู่นี้แอตมาดริดพวกเขาน่าจะไล่ล่าแชมป์แบบจริงจังหลังจากที่พวกเขาได้ทำการเสริมทัพผู้เล่นตัวสำคัญหลายรายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมแล้วแอตมาดริดก็ยังเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างน่าประทับใจโดยพวกเขาเก็บมาได้ 4 แต้มจาก 2 นัดแรก เอสปานยอลใช้เวลาเพียง1ฤดูกาลในลีก 2 หลังจากที่พวกเขาชนะในเพลย์ออฟเซกุนดาดิวิชั่นเพื่อกลับสู่ลาลีกาสเปนเป็นครั้งแรก แต่พวกเขาก็เริ่มต้นฤดูกาลด้วยการขาดดาวยิงอย่างทางด้านมาร์ติน เบรธเวตไปที่หมดสัญญากับทีม โดยผลงานของทั้ง 2 ทีมแอตเลติโกพวกเขาดูได้รับความมั่นใจจากการชัยชนะเหนือจิโรนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และเราก็คิดว่าพวกเขาก็น่าจะโชว์ผลงานในบ้านตัวเองที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรเพื่อรักษาสถิติไร้พ่ายต่อไป ทำให้คู่นี้มองว่าให้อยู่ที่เจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดดีกว่า คู่นี้มองว่าแอตมาดริดเปิดบ้านชนะไป 2-0 และนี่คือพรีวิวที่นำมาฝากกันในวันนี้ แต่หากท่านใดต้องการเข้ากลุ่มก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ @TD88 หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ